คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ล้างรถเพิ่งเสร็จครับ GRX Lemon นะครับ 250R เพิ่งล้างเสร็จเปียกๆเลย สวยงามนะครับ ตัวจริงใหญ่กว่าในคลิปนะครับ ใหญ่มาก สตาร์ทยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเย็น ลองกันเลย ไฟสวยครับ ปักสวยงามครับ เสียงนิ่มดีนะครับ นิ่มมาก ลองเบรกให้ดู ฟังเสียงมาก เสียงดังกับรถ2สูบนะครับ ระบบ GRX ของแท้ วงใหญ่นิ่ง ดูด้านหน้ากันนะ สวยงามมาก หล่อเลยครับ ระบบเสียง ใบผ่าหมากมีนะ ยอดมาก ระบบเป๊ะครับ ถังน้ำมันบรรจุ11 ลิตร เสียงนิ่ม เสียงนิ่มเสียงหวาน ปิดระบบครับ สุดยอดนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อยู่กับ GRX ครับ วันนี้เอาลูกชายมาเสริมหล่อหน่อย สวยครับ คันใหญ่นะครับ ตัวจริงใหญ่กว่าในคลิปนะครับ ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ล้างรถเพิ่งเสร็จครับ GRX Lemon นะครับ 250 R เพิ่งล้างเสร็จเปียกๆเลย สวยงามนะครับ ตัวจริงใหญ่กว่าในคลิปนะครับ ใหญ่มาก สตาร์ทยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเย็น ลองกันเลย ไฟสวยครับ ปักสวยงามครับ เสียงนิ่มดีนะครับ นิ่มมาก ลองเบรกให้ดู ฟังเสียงมาก เสียงดังกับรถสองสูบนะครับ ระบบ GRX ของแท้ วงใหญ่นิ่ง ดูด้านหน้ากันนะ สวยงามมาก หล่อเลยครับ ระบบเสียง ใบผ่าหมากมีนะ ยอดมาก ระบบเป๊ะครับ ถังน้ำมันบรรจุ11 ลิตร เสียงนิ่ม เสียงนิ่มเสียงหวาน ปิดระบบครับ สุดยอดนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อยู่กับ GRX ครับ วันนี้เอาลูกชายมาเสริมหล่อ
ความจริงคือสิ่งไม่ตายเหมือนที่เธอนั้นหลอกฉันไม่ได้อาจจะรู้ในวันที่สายยอมเป็นควายเพื่อความรักดี
สวยครับ คันใหญ่นะครับ
อย่างน้อยก็เคยได้ทำถึงจะช้ำแต่ว่าฉันเต็มใจเป็นคนดีที่เธอไม่จำยังตอกย้ำด้วยการมาทิ้งฉันไป
ตัวจริงใหญ่กว่าในคลิปนะครับ
ให้เธอไปทั้งหมดไม่เคยคดไม่เคยโกงอยากเห็นเธอสุขสบายจนวันสุดท้ายที่ลงความรักที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเรื่องเก่าวันที่เคยสุขใจเป็นแค่ละครนำเน่าเจ็บแล้วก็จำขอเวลาทำใจเธอมาทำให้กลัวจนไม่กล้ารักใครพักใจกันยาวๆปวดร้าวเหมือนปวดฟันเขาถามว่าฉันเป็นใครก็ตอบเขาไปพี่น้อง
ครับขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ